Assalamualaikum. Pagi-pagi mai kita mai tengok orang meniaga. Meniaga apa tu? Yoki.
Takoyaki.
Yakoyaki.
Takoyaki.
Ha?
Takoyaki.
Yakoyaki.
Orang takoyaki.
Takoyaki.
Ha.
Panggil tak kena. สวัสดีเจ้า มาแม่เจ้า แม่เจ้ามา เฮามาผ่อเปิ้นเยียะขนม หลานนี่เยียะขนมนี่ ขนม ภาษาไทยฮ้องอะหยังวะ
Ni ketam. Udang.
โอ้
Ayam.
อันนี้ปู อันนี้กุ้ง
Udang, ayam, sotong.
ไก่ ปลาหมึก มาผ่อคนนั้นเยียะขนมขาย หน้าเนี่ย ใกล้ๆ ร้านนี่แหละ ภาษาไทยเปิ้นฮ้องขนมอะหยัง ลำอะละนะ แต่ว่าบ่ลำนะ Tepung kah?
Ya.
Oh, tepung dia. Tepung khas nah, bukan tepung Jawi kita di kedai nah. Tepung dia khas.
Khas untuk takoyaki.
Untuk takoyaki.
Takoyaki.
เนี่ย แป้งของมันต่างหากเนาะ ของคนมาเลย์ ดูคนทำ ดูคนทำ ดูคนทำขนม
Tu tengok tu, nak siap dah.
Salah, tengok ni dulu.
Tengok ni dulu. Ni lambat ya.
ต้องใช้เวลาอยู่ละเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อย่าง อ๋อ หลายอย่างอยู่ มันเก่งเนาะ อันนี้เหรอ อันนี้ซอสต้อง นี่ทำเสร็จแล้ว ปลาหมึก อันนี้กระตั้ม กระตั้มปู นี่ทำเสร็จแล้ว เตรียมไว้ละ อันนี้ ayam ayam ไก่ นี่ udang udang กุ้ง กุ้งทำเรียบร้อยละ รออันเวลาลูกค้ามาก็ใส่ ใส่ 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 อันนี้ของนี่ อันนี้มันทำใหม่ โอ้ เหรอ ของทำใหม่ อยู่หน้าถนนเจ้ย หน้าถนน นี่ หน้าถนน อากาศดี แจ่มใส คนมาแหมอ วางไม้นะ Kita tengok lu, tengok lu. Tengok lu. Nah. Sagi kita ni len.
Ini aku nak buat itu ada ini ni.
Dak, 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 ni hak baru. อันนี้ตะกี้ไปถ่ายอันนั้นบ่ตันแล้ว เปิ้นมาเอากล้วยกลับมาก่อน <laughs> กลับมาขายกล้วยก่อน กำเดียวก็ไปถ่ายแหมใหม่ Pisang pun tinggal macam ni lah. อันนี้เถ้าแก่นครศรีธรรมราช Ha, itu tu, tauke Yala, dia ambil pisang Chumphon.
Oh, dah.
Ha. เปิ้นมาบอกว่ากล้วยมีเม็ด ว่ากล้วยมาจากชุมพรเนี่ยเป็นเม็ด อันนี้มาจากนครศรีธรรมราช จากระโนด จากนคร จากอันหยังฮู้นะ แต่ว่ามันจังหวัดนครนั่นแหละ อันนี้บ่ค่อย อันนี้มันบ่มีเม็ด เอามานานละ หลายปี เป็น 10 ปีละเจ้านี้ อันเจ้านั่นตี้เป็นเม็ดนั่นเอาใหม่ มันเลยมีเม็ด กล้วยชุมพรมันว่ะ Pisang mai pada Chumphon ni pisang ada biji.
Ini tak ada.
Pisang Malaysia tak cukup. Kita nak jual banyak.
Dan orang Malay.
กล้วยมาเลมันไม่พอขาย เราจะขายเยอะๆ มันไม่พอ ต้องเอากล้วยเมืองไทยเนาะ กล้วยมาจากชุมพรน่ะมีเม็ด เอาสองรอบละ รอบแรกไม่มี รอบที่สองมี นี่พรุ่งนี้จะเอาอีกเป็นรอบที่สามนี่ ดูว่าถ้ารอบที่สองมีเม็ดก็จะหยุดละ ไม่เอาละ กล้วยชุมพรนั้น เอาเจ้าเนี่ย อันนี้มันกล้วยนครไม่มีเม็ด Pisang Nakhon tak ada biji. Pisang Chumphon tu ada biji ya, dia komplain kan trip lepas kan. Ha, tengok ah, trip esok ni kalau pi ambil, kalau ada biji lagi, tak jadi ya, stop ah. Kita ambil toke ni, tapi toke ni tu lah kena berebut dengan orang. Tak berebut tak apa. เถ้าแก่นครนี่เราต้องแย่งกับคนอื่น ลูกค้ากับคนอื่น เพราะว่าแกมีลูกค้าเยอะเนาะ เราต้องแย่งกับคนอื่น ไม่พอ ถ้าว่าของมาจากชุมพรนี่มันเจ้านั่นเนาะ เขาเพิ่งหัดทำใหม่ มันไม่มีลูกค้าทีอะ เราไม่ต้องแย่ง ถามนะคะ อ่ะ มาต่อ มาต่อ เอาพอคนทอดกล้วยเนี่ยขนมเรียบร้อยแล้วกะ โอ้เรียบร้อยละอันนี้น้ำบาลังอายะบาลัง อายะnyong ayak lengkong air kosong <laughs> Ayak apa tahu tu angut. น้ำขายของข้างถนนของมาเลนี่น้ำเป็นใส่ถังแบบนี้ บ้านเราใส่เรืองนี่มันใส่ถัง โอ้ย sedapnya. Sedap membo kok sama no pisang senggit, ubi senggit. คน โอ้hakak goreng ni.
Okey, sat.
Oh, kalau kau tu bawa ubi dah sengit, ha kak ambil pisang kau kan. Ha tambah ubi ni dah sengit. Nak makan pisang tak ingin, nak makan ubi pula dah. Tak apa, tak apa. Hak kita tak buat apa lagi. Tak apa, tak apa. Dah, angkat. Dah, angkat kakak mak adik. <laughs> Ah, terkalih dah tu. Kalih dah tu. Tak lama dah. Oi, ada.
Ni, ya.
Oh, kalih-kalih sikit-sikit. Ha, tadi tu ah. Oh. ต้องใจเวลาอยู่ก่อนเนาะ
Fish, fish. Ada YouTube eh. Fish, fish. Dah ni lah.
Siap. Tunggu 5 minit boleh angkat.
Tak macam
เรียบร้อยละ ขอบคุณจัดหน้าขอบคุณจัดลาย ขอบคุณบัดได้แบบนี้อย่าง Makasih นะ makasih กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ขอบคุณจัดหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า